คนงามได้เลยงามแหงเนาะงามแหงงามเท่ดีเนาะตอนนี้ ก็น,นี่เศร้าลาวกับพาบ้าวไทยมาเที่ยวชมเบื้องบรรยากาศอยู่ทิการพาบ้างเป็นจงังไดงสนุกบอทั้งมวลทั้งบ้านแล้วก็มีความสุขหลายมีความาเย็นแล้วก็ใส่เฮงแล้วก็รักษาเฮงงามงามหลายเด้อเมืออมมเ่อยบอเมือ่อยเมือม่อยเมือม่อยสุดยอดแต่ว่าก็ดีใจแล้วก็มีความสุขอีนี้ งามบบสาวสาวงามหลายน้องามแท่ดีเนาะงามบบสาว กินข้าวป้ากับแม่คงออนทัวร์นอนทุกคนนอนอาหารการกินแบบบ้านบ้านนนี่บ้านเลยพี่น้องอันนี้มีอยังนี่เอาเพี้ยนว่ะเอาเพี้กระเซ็บว่ะโอ้ไรไรผีเนี่ยเขาหวานโอ้ยเซท้เด้อ่ะฮั่นจำใจอาหารสดๆนี่เนาะกอลีครับทุกคนเฮ่อน คือเตรียมจะกินเขาได้ทุกคนมีทางแม่ค้ามอญทัวแล้วก็น้องลินแล้วก็น้องนัดอาหารบ้านๆเด้อสบายใจได้น้องลินนั่งน้องลินนั่งไปนึงป่โอ้หอมแท้เลยหอมหล้านทุกคนหอโอ้เสบมามาครับมาเลยมาเลยมาเลยเลยที่นี่ตรือไงต้องฟังที่คนทำหนึ่งเด้อบเลยโบได้เจ็บบ่เจ็บหลายโอ้ยทักหลายทุกคนทักสิมามาเข้ามาแล้วย

เป็นครับเป็นมาทุกคนมากินกับเขานำกันเด้อมวันนี้กินเขายังมีความสุขเนาะอยู่ที่ตาผ้าบางเด้อไอ้สายอันนี้ไปอยังก็ปลาคิงปลาคิงวะปลาคิงปลาซับจากสารน้ำความน้องปลาคิงน้ำหวยน้ำขุ่นวะน้ำขุ่นน้ำขุ่นน้ำขุ่นปะเออ มาครึ่งมาจากไอ้ทางนัวยุคอาหารการกินเอาอันนี้ก็คือแจวเนาะแจวทั่วเตยแซบอน้องลินแซบอเดี่ยวแม่เตยน้องน้ดแต่ต้องตายเด้อกินหน่อยสักหน่อยเป็นแล้องลินแซ่บแพงเนาะน้องลินน้องนัดโอ้ยแซ่บเดบขออีกคำหนึ่งดูคอยนะดูเบิร์นลินดูคอยเบิ่ง คือบรรยากาศแบบบรรมบ้านเลยทีมงานแล้วก็นะครับชาวบ้านโดยยิดครนั้นริ่นมากคับพื้เออเออนี่งจ้ะโอ้เศร้าลาววางนลำเลยพี่น้องเศร้าเศร้าลาวกินข้าวกะเบ้าไทยมีความสุขเนาะแซ่บแท้เด้อกินเลยมันนี่ก็กินเลยเออเนา นายพลเนอะนายพลรับได้พี่น้องหายไปจากไหน,นืัอน,นี้กินเขากับเส้าลาวนะแล้วก็ส่วนเส้าลาวพาเที่ยวนี่ม้วนเบครับได้ครับมพูดลายเสียบลายเนะาะมืัอนี้ขอข้างมืึ้นนะพี่เนาะเฮาจะนอนอย,อยู่อยู่ป่าดิเนาะเนาะจากน้อยเขาจะจะเกีเ่ยมบนนอลนอนเนาะแล้วก็สาัานทีมื้อนเขาจะเลื่อนทางกลับบ้านแต่เช้าเนาะโอ้คักสุดเลยทุกคน S <S 2> <S 2> <S อาเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือบรรยากาศเบ้าเสียงซัมไตแล้วก็น้องลินแล้วก็ครอบครัวครอบครัวในไล่คนแล้วก็พิเศษสุดนั่นก็คือแม่คงออนทัวเนาะที่เดินทางมาแต้ประเทศไทยนั่นก็ภาคชิดตามลาวได้นอทางแมสองแม่คงออนทัวหรือว่าเต้ตลอดทัวเนาะแล้วก็บเบ้าเสียงซัมไตเด้อพอบาจะออกคลิปด้วยกันตลอดเนาะแล้วก็น้องๆที่มาทิ้งเขาป้านํากันโอ้ยม้วนแหง้งคักสุดเลยทุกคน มีความสุขแล้วก็มีความบอบอุ่นแล้วก็ชมธรรมชาติอย่างสวยสุดงดงามเน,ะนาะ,ะกินอาหารแบบบ้านๆอันนี้แหละเนาะเอาทุกคนคลิปนี้บ้าเสียงก็จะจบคลิปองค์ทรัมนี้ก่อนเนาะก้าวข้าบาเดอ้อสบายดีบายบายได้ดินนัดบาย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 เดอ้อ